ครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักครับ วันนี้วีบมาอยู่วัดลาดบัวขาวครับ มาทำบุญถวายอาหารเพลพระเนาะนะฮะ เนื่องในวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชฮะวันที่ สิบเจ็ด เมษายนเนาะนะฮะ นั้นวีบกับอันนี้เป็นคนตากฮะสิ่งที่เคารพบูชานะ สัญลักษณ์เหนืออื่นใดของคนตากก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสิน มหาราชเนี่ยนะฮะ หลายๆท่านคงทราบประวัตินะท่านเป็น มหากษัตริย์ที่ทรงกู้ชาติไทยไว้นะ สร้างแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นนะ ให้เราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะอยู่กัน ด้วยดีมา ตลอดเท่าทุกวันนี้เนาะนะครับ ครับเดี๋ยวก็จะไป ถวายเพลพระกันนะครับไปร่วมอนุโมทนาบุญบุญด้วยกันครับ ครับและนี่ก็เป็น พวกอาหารตลอดจนน้ำดื่มและผลไม้ขนมนมนะฮะ ที่จะมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์นะฮะ เพื่ออุทิศแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะ เนื่องในวันพระราชสมภพของท่านนะครับ
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเลยคุณโยม อิมานิมยังภันเต ภัตตานิสังฆทานานิสะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสังฆทานานิสะปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหาตัง ทีฆะละตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารเครื่องสังฆทานและสิ่งของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารเครื่องสังฆทานของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญข้าประเคนได้เลย
ซึ่งการงานของเรา เพิ่มเติมมีพระสงฆ์ ที่ ความ ให้กับ ฟ้า สเปรย์ สาม น้ำหอมจาก เรื่อง น้ำยา ซึ่งทำงาน หรือน้ำยาประกาศคือ
กรวดน้ำรับพรนะ
กองใช้เหล่านี้เป็นการ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสุนิจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขัง พลัง ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงประกอบอาชีพการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะ เจริญพร
ครับได้บุญเท่าๆกันครับ
จึงขอเรียนเชิญท่านทั้งหลายสามารถไปร่วมทำบุญตามกำลังทรัพย์หรือนำมาถวายได้เพื่อให้เกิดประโยชน์ยิ่งขึ้นไป พร้อมทั้งขอเชิญชวนร่วมพระมาเมื่อพระภิกษุมีความเจ็บไข้ได้ป่วยมีการจำเป็นต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางและค่ารักษานั้น จึงขอเรียนเชิญท่านทั้งหลายนั้นได้ร่วมพระสงฆ์ และสามเณรรวมถึงนักเรียนและฆราวาสญาติโยม กองทุนค่าน้ำค่าไฟ กองทุนทอดกฐินประจำปี กองทุนงานประจำปี กองทุนซื้อที่ดินเพื่อขยายที่ดินบริเวณหลังวัด กองทุนบูรณะปฏิสังขรณ์เมื่อมีสิ่งก่อสร้างที่มีความชำรุดทรุดโทรม กองทุนกระเบื้องมุงหลังคา กองทุนทำบุญให้กับผู้ที่สงฆ์ที่ท่านได้สร้างสมเอาไว้รวมถึงบารมีของพระคุณเจ้า พระประธานในอุโบสถและหลวงปู่ทองอดีตเจ้าอาวาสวัดลาดบัวขาวราชโยธาขอให้ท่านทั้งหลายนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ชอบประกอบด้วยธรรมขอสิ่งเหล่านั้นจงสำเร็จแก่ทุกท่านทุกคนเทอญ ให้มั่งมี หมั่นสร้างบุญบารมีด้วยการให้ทานรักษาศีลและสวดมนต์ภาวนาไว้เถิด เมื่อบุญกุศลที่ได้ทำไว้เต็มสมบูรณ์คราใด ทั่วฟ้าจบดินก็ตั้งไว้มิโลก บุญคือความดีบุญคือคราวใด ก็ปิติเบิกบานใจทุกครั้ง ขอเจริญพรต่อสาธุชนผู้ใจบุญทุกคนทุกท่าน ที่ได้มาร่วมทำบุญกับวัดลาดบัวขาว โดยมีการถวายสังฆทาน มีภัตตาหารและสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ซึ่งทางวัดบัวขาวขอประชาสัมพันธ์บอกบุญเพิ่มเติมเกี่ยวกับการถวายสิ่งของที่เป็นของใช้ประจำอาทิเช่น ไม้กวาดทางมะพร้าว ไม้กวาดดอกหญ้า น้ำยาถูพื้น น้ำยาดันฝุ่น ถุงขยะดำขนาด สามสิบคูณสี่สิบ สเปรย์ดับกลิ่นห้องสุขา น้ำหอมดับกลิ่นห้องสุขา ธูปเหม็นดับกลิ่นห้องสุขา น้ำยาเช็ดกระจก ชุดทำความสะอาดม็อบ ถุงมือยาง กระดาษ เอ สี่ ขนาด แปดสิบแผ่น แมสคนละครึ่งและเบอร์สิบเป็นต้น ของใช้เหล่านี้เป็นการยกตัวอย่างให้ได้ทราบเบื้องต้น ว่าเป็นของใช้ที่ทางวัดมีความจำเป็นต้องใช้อยู่เป็นประจำ จึงขอเรียนเชิญท่านทั้งหลายที่สามารถจะร่วมทำบุญตามกำลังทรัพย์หรือนำมาถวายได้ เพื่อให้เกิดประโยชน์ยิ่งขึ้นไป พร้อมทั้งขอเชิญชวนร่วมทำบุญกองทุนต่างๆ อาทิเช่น กองทุนพระอาพาธเมื่อพระภิกษุมีความเจ็บไข้ได้ป่วย มีความจำเป็นต้องไปรักษาที่โรงพยาบาล มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางและค่ารักษานั้น จึงขอเรียนเชิญท่านทั้งหลายนั้นได้ร่วมทำบุญกองทุนพระอาพาธ กองทุนการศึกษาพระปริยัติธรรมถวายความรู้แก่พระภิกษุสงฆ์ และสามเณรรวมถึงนักเลงและฆราวาสญาติโยม กองทุนค่าน้ำค่าไฟ กองทุนทอดกฐินสามัคคี กองทุนงานประจำปี กองทุนซื้อที่ดินเพื่อขยายที่ดินบริเวณหลังวัด กองทุนบูรณะปฏิสังขรณ์เมื่อมีสิ่งก่อสร้างที่มีความชำรุดทรุดโทรม กองทุนกระเบื้องมุงหลังคา กองทุนทำบุญให้กับผู้ที่ขาดทุนทรัพย์ในการจัดงานศพ นี่เป็นกองทุนที่ได้กล่าวมาเบื้องต้นเท่านั้น ท่านใดจะร่วมทำบุญอนุโมทนา ก็สามารถทำบุญได้โดยการหยอดตู้หรือสแกน คิว อาร์ Code ขอบารมีบุญกุศลที่ท่านได้สร้างสมเอาไว้ รวมถึงบารมีของพระคุณเจ้า พระประธานในอุโบสถและหลวงพ่อทองอดีตเจ้าอาวาสวัดลาดบัวขาวราชโองการ ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งเหล่านั้นจงสำเร็จแก่ทุกท่านทุกคนเทอญ บุญยิ่งทำยิ่งได้ ทานยิ่งให้ยิ่งมี หมั่นสร้างบุญบารมีด้วยการให้ทาน รักษาศีลและสวดมนต์ภาวนาไว้เถิด เมื่อบุญกุศลที่ได้ทำไว้ เต็มสมบูรณ์คราใด ชั่วฟ้าจบดินก็กั้นไว้ไม่อยู่ บุญคือความดี บุญคือความสุข บุญคือความสบายใจ คิดถึงความดีและบุญกุศลที่ได้ทำไว้คราวใด ก็ปีติเบิกบานใจทุกครั้ง ขอเจริญพรผู้สาธุชนผู้ใจบุญทุกคนทุกท่าน ที่ได้มาร่วมทำบุญกับวัดลาดบัวขาว โดยมีการถวายสังฆทาน มีภัตตาหารและสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ซึ่งทางวัดบัวขาวขอประชาสัมพันธ์บอกบุญเพิ่มเติมเกี่ยวกับการถวายสิ่งของที่เป็นของใช้ประจำอาทิเช่น ไม้กวาดทางมะพร้าว ไม้กวาดดอกหญ้า น้ำยาถูพื้น น้ำยากันฝุ่น ถุงขยะดำขนาด สามสิบคูณสี่สิบ สเปรย์ดับกลิ่นห้องสุขา น้ำหอมดับกลิ่นห้องสุขา ลูกเหม็นดับกลิ่นห้องสุขา น้ำยาเช็ดกระจก ชุดทำความสะอาดม็อบ ถุงมือยาง กระดาษ เอ สี่ ขนาด แปดสิบแผ่น แม็กและลูกแม็กเบอร์สิบเป็นต้น ของใช้เหล่านี้เป็นการยกตัวอย่างให้ได้ทราบเบื้องต้น ว่าเป็นของใช้ที่ทางวัดมีความจำเป็นต้องใช้อยู่เป็นประจำ จึงขอเรียนเชิญท่านทั้งหลายที่สามารถจะร่วมทำบุญตามกำลังทรัพย์หรือนำมาถวายได้ เพื่อให้เกิดประโยชน์ยิ่งขึ้นไป พร้อมทั้งขอเชิญชวนร่วมทำบุญกองทุนต่างๆ อาทิเช่น กองทุนพระอาพาธเมื่อพระภิกษุมีความเจ็บไข้ได้ป่วย มีความจำเป็นต้องใช้กองทุนที่ได้กล่าวมาเบื้องต้นเท่านั้น ท่านใดจะร่วมทำบุญอนุโมทนา ก็สามารถทำบุญได้โดยการหยอดตู้หรือสแกน คิว อาร์ Code ขอบารมีบุญกุศลที่ท่านได้สร้างสะสมเอาไว้ รวมถึงบารมีของพระพุทธเจ้า พระประธานในอุโบสถและหลวงปู่ทองอดีตเจ้าอาวาสวัดบัวขาวราชคงคา ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งเหล่านั้นจงสำเร็จแก่ทุกท่านทุกคนเทอญ ลูกเหม็นดับกลิ่นห้องสุขา น้ำยาเช็ดกระจก ชุดทำความสะอาด ม็อบ ถุงมือยาง กระดาษ เอ สี่ ขนาด แปดสิบแผ่น แม็กและลูกแม็กเบอร์สิบเป็นต้น ของใช้เหล่านี้เป็นการยกตัวอย่างให้ได้ทราบเบื้องต้น ว่าเป็นของใช้ที่ทางวัดมีความจำเป็นต้องใช้อยู่เป็นประจำ จึงขอเรียนเชิญท่านทั้งหลายที่สามารถจะร่วมทำบุญตามกำลังทรัพย์หรือนำมาถวายได้ เพื่อให้เกิดประโยชน์ยิ่งขึ้นไป พร้อมทั้งขอเชิญชวนร่วมทำบุญกองทุนต่างๆ อาทิเช่น กองทุนพระอาพาธเมื่อพระภิกษุมีความเจ็บไข้ได้ จึงขอเรียนเชิญท่านทั้งหลายนั้นได้ร่วมทำบุญกองทุนพระอาพาธ กองทุนการศึกษาพระ และ ที่ได้ทำไว้ ก็เป็นบุญเกิดความสบายครั้ง ขอเจริญธรรมได้เพื่อให้เกิดประโยชน์ยิ่งขึ้นไป พร้อมทั้งขอเชิญชวนร่วมทำบุญกองทุนต่างๆอาทิเช่น กองทุนสร้างบ้านที่บังคับที่สุดมีการเก็บไว้คือ มีกองทุนซื้อของสินค้ามีค่าพระราชทานเพลิงศพและค่าพระนั้น จึงขอกองทุนงานประจำปี กองทุนซื้อที่ดินเพื่อโฉนดที่ดินเป็นเขตของวัด กองทุนบูรณะปฏิสังขรณ์เมื่อมีสิ่งก่อสร้างที่มีความชำรุดทรุดโทรม กองทุนกระเบื้องแผ่นทอง กองทุนทำบุญให้กับผู้ที่ขาดทุนทรัพย์ในการจัดงานศพ นี่เป็นกองทุนที่ได้กล่าวมาทุกท่านนั้นท่านใดมาร่วมทำบุญอนุโมทนา ก็สามารถทำบุญได้โดยมีการหยอดตู้หรือสแกน คิว อาร์ Code ขอแสดงบุญกุศลที่ท่านได้สร้างสั่งสมไว้ รวมถึงบารมีของพระพุทธเจ้า พระประธานอภัยชาดกและหลวงปู่ทองอดีตเจ้าวาดวัดลาดบัวขาวให้สืบไป ขอให้ท่านเหล่านั้นประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ดีสุดยอดขอและเชิญชวนภาวนาไว้เถิด เมื่อบุญกุศลที่ได้ทำไว้เป็นบุญคราว ชั่วฟ้าตกดินก็สร้างไว้ไม่เห็น บุญคือความดี บุญคือความสุข บุญคือความสบายใจ คิดถึงความดี ฝา น้ำหอมใหญ่ น้ำส้มยาง กระดาษ เอ สี่ ขนาดแปดสิบแผ่น แมสและรูปแบบเบอร์สิบเป็นต้น ของใช้เหล่านี้เป็นการยกตัวอย่างให้ได้ทราบเบื้องต้น ว่าเป็นของใช้ที่วัดมีความจำเป็นต้องใช้อยู่เป็นประจำ จึงขอเรียนเชิญท่านทั้งหลายที่สามารถไปร่วมทำบุญตามกำลังทรัพย์หรือนำมาถวายได้ เพื่อให้เกิดประโยชน์ยิ่งขึ้นไป พร้อมทั้งขอเชิญชวนร่วมทำบุญกองทานและค่าประกาศนั้น จึงขอเรียนเชิญท่านทั้งหลายนั้นได้ร่วมทำบุญกองทุนตากผ้า กองทุนค่าน้ำค่าไฟ กองทุนทอดกฐินสามัคคี กองทุนงานประจำปี กองทุนซื้อที่ดินเพื่อโฉนดที่ดินเป็นเขตของวัด กองทุนบูรณะปฏิสังขรณ์เมื่อมีสิ่งก่อสร้างที่มีความชำรุดทรุดโทรม กองทุนกระเบื้องแผ่นทอง กองทุนทำบุญให้กับผู้ที่ขาดทุนทรัพย์ในการจัดงานศพ บุญยิ่งทำยิ่งได้ ทานยิ่งให้ยิ่งมี หมั่นสร้างบุญบารมีด้วยการเสียสละรักษาศีลและสวดมนต์ภาวนาไว้เถิด เมื่อบุญกุศลที่ได้ทำไว้เป็นบุญพาไป ชั่วดีบุญคือความสุข บุญคือความสบายใจ คิดถึงความดีและสิ่งกุศลที่ได้ทำไว้คราวใด ก็เป็นบุญเกิดความสุขครั้ง ข เจริญพรสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่าน ที่ได้มาร่วมงานบุญรับพระบาทในเช้า โดยมีการถวายสังฆทาน ภัตตาหารและเงินถวายเป็นทาน ซึ่งทาง
ส่งสติ๊กเกอร์มา มา มาเป็นเพื่อนกัน กดไลค์หน่อยนะนะกดไลค์รัวๆนะ ใครใช้เวลา